ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้พามาเบิ่งดอกลำโพงนะครับของถ้ำครับ ถ้ำของโอบอมครับมีอยู่สี่ดอกครับพี่น้องครับ สำหรับสี่ดอกนี่นะครับเดิมอยู่สองครับ เฮ้ยซ่อมไว้มาแล้วสองครับ นี่นะครับซ่อมไว้มาแล้วไป1,200นะครับ โตเดิมๆนี่สองตัวนะครับแต่ว่า ได้เอากาว กัน หยอดกัน ข้อขาดครับทั้งสองดอกเลยนะครับแต่ว่าดอกเดิมครับ รุ่นนี้นะครับถ้ำนะครับ ดอกเดิมๆนะครับมีอยู่สองดอกแต่ว่าห้อยหยอดกาวกันข้อขาดนะครับ หน้าสองดอกนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับอยู่1,500 บาทนะครับบรวมซอง ตัวบ่เดิมนี่ครับนี่สองร้อยมาแล้วนะครับ อยู่ที่1,200 บาทนะครับตัวนี้นะครับ1,200 บาท 1,500 บาทนะครับถ้ำนะครับ1,200 วัตต์นะครับ เป็นโค้งรอครับพี่น้องครับเป็นโค้งรอสวยๆครับเดิมๆครับ แต่ว่าสิเป็นร้อยหยอดกาว อยู่ข้อนี่นะครับเบิ่งไกลๆซุ่มมากไกลๆนะครับ เป็นข้อหยอดกาวกันขาดนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแรก นะครับของถ้ำ นะครับตัวนี้มีอยู่สองดอกเดิมๆซ่อมไว้มาแล้ว มีสองดอกนะครับเอาสรุปแล้วคือซ่อมไว้มาแล้วราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ ว่าถ้าได้ซ่อมไว้ราคาอยู่ 1,500 บาทครับ ฟ้าวๆเลยเด้อครับพี่น้องราคาพิเศษ 1,500 บาทมี2ดอก 1,200 บาทมีอยู่2ดอกคือกันครับพี่น้องครับเอาสนใจสอบถามรายละเอียดได้ร้านพิเนตรอดิโอเด้อนะครับกาฬสินธุ์ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้ครับ 095-224-6497 087-421-7464 ครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ฝากติดตามน้ำเนเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำร้านพิเนตรออดิโอครับสวัสดีครับ